สวัสดีจ้าทุกคน Hello my YouTube friends สวัสดีทุกคนนะจ้า นี่เรามาปิกนิกกัน หลังจากมาเดินป่านิดนึง มากับน้อง สาวสุรินทร์ Life in Germany เรียกสาวสุรินทร์นะจ๊ะ
สาวสุรินทร์ จ้าสาวสุรินทร์จ้า
จะได้จำง่ายนะจ๊ะ ตัวจริงเสียงจริงจ้ะ อันนี้สาวโคราชทุกคน
สำเนียงโคราช
มาเด้อยำขนมจีน แซ่บๆ มาเด้อน้องบัว มาเด้อพี่ต้อมมาจ้า
พี่ต้อม
ถ้ามาเผื่อนี่ โอเคจ้า มามาจ้ะ นี่มาคนละกล่องพี่น้อง
คุณค่ะ
อ้าวฝั่งนี้สวัสดีจ้า
หนึ่งสอง
ทุกคนเปิดยังอ๋อ
เปิดละ มาเลยจ้ะ อันนี้พี่ฝนทำมาปิกนิกคนละกล่องยำขนมจีนเนาะ ยำขนมจีนเนาะ มาเด้อมาทานด้วยกันด้วยจ้ะ
ยำขนมจีนสูตรต่างแดนพี่น้อง มีอะไรก็ใส่ลงไป
พี่บัว พี่บัวพี่ต้อมมาเด้อ
ของเราของเรา โอเค มาแซ่บๆด้วยกันทุกคน นี่โอเค มันก็จะรสชาติ รสชาติยังไงก็อร่อยแล้วเนาะ
อันนี้อันนี้หอมแดง
ทุกคน
นี่หอมแดงพี่กินป่ะหอมแดง
โอเค พี่กินแค่นี้พอ จะกินไม่หมด อืม
ลาดิชัน ลาดิชันอร่อยเพื่อนๆกรอบ
สปาเกตตี้จ้ะ สปาเกตตี้อีสานเด้อพี่น้อง
ต่างจากนี้ก็ได้เพราะว่ามันจะได้หันไปทางเดียวกัน
โอเค จ้ะโอเคโอเค มันสวย เอาเลย เอาเลย กินเลย อืม อร่อย อืม
ใส่ผักอะไรมั่งใบอะไรคุณพี่คะ อ๋อ
กวางตุ้งฝรั่งอืม
ผักรับผักรับรับคุณเพื่อนๆ ที่พี่ฝนแกะมาเนี่ย
อืมอืมนั่นแหละ
รับ กวางตุ้งฝรั่งเด้อ
แล้วก็แครอทแค่นั้นสองอย่าง
อือหือ
น้ำมะขามเปียกแซ่บ
อืม อืม อืมอร่อยอ่ะคุณพี่ อืม อร่อยอ่ะ
อันนี้ชา คุณสามีทำให้เรียบร้อย
อืม
ชาเขาอร่อย ชามะม่วงผสมกับอะไรนะ อร่อยมากเลย
อืมกินผักรับครั้งแรก อืม ครั้งแรกด้วยจ้ะไม่เคยกินด้วยอืม
เห็นไหม ถ้าพี่ฝนไม่มาไม่ได้กินเนาะ
ไม่ได้กินนะคะ
โอ้ย พี่ฝนได้ขึ้นเขาไปตั้งห้ากิโลได้ไปเก็บมาให้กินนี่
<laughs> ลงป่าลงป่า
หลงป่าไปเจอป่าพักเขา เก็บมากำหนึ่ง
ลงป่าจะเจอผักเออเนาะ
โอ้ยเนาะ ชีวิตอุ้ยของพี่อย่างเยอะเลย ไม่อิ่มเอากับพี่ได้เนี่ย
อืม อืม
ทุกคนปาเกตตีอีสานด้วยจ้าพี่น้อง
อืม
อืม
หนูจะเออมันก็
ไม่เป็นไรมองเห็นไหม
เดี๋ยวหนูจะไปตั้งตรงโน้นให้เห็นพี่ให้ให้เหมือนพี่
อืม อืมอืม
อืม
อืม
โอเคไหม
อืมไม่เห็นพี่ชัดจัง
นี่ไงมันจะได้หันไปทางเดียวกันไง
เอามามุมนี้ได้ไหมเห็นหน้าเป็นชัดๆอืม ของเจงชัดมากมามุมนั้นอืม
ชัดเหรอเออ ของหนูมันชัดใช่ไหมคุณพี่
ของพี่เป็นอะไรเหมือนอยู่ในร่มตลอด
นี่คุณพี่ มาเนี่ย
โอ้ยบรรยากาศสปาเกตตี้
แซ่บ
กินท่ามกลางธรรมชาติทุกคน
อืมเสียงดังเลยจ้ะเพื่อนๆผักเอ
อืม
ราดีเชียนอืม กรอบมาก อันนี้ก็เป็นปลาที่พี่ฝนเนี่ยทอดปลานั้นก็ยังอยู่ในกล่องอยู่เลยกินไม่หมดเลย
อืม จ้ะ นั่นแหละกินกับข้าวเลยแซ่บ
อืม
กินกับข้าวเหนียวยิ่งอร่อยเนาะ
อือหือ
แม่สปาเกตตี้เรา
ถ้าเกิดว่า นัดกันวันหลังอ่ะหนูนึ่งข้าวเหนียวพี่ทำน้ำตก
อือฮึ
พี่บัวอาจจะทำอย่างอื่นพี่ชอบอาจจะทำอื่นแบ่งกันทำ
อือฮึ อืม
ไม่ต้องหิ้วหนักคือแบ่งคนละคนละกับอย่างเงี้ยเนาะคนละอย่างเงี้ยอืม
อืมอือฮึอือฮึอือฮึ
พอไปรวมกันก็โอ้โหต้องหลายอย่าง ผักครับเด้ออืม
เห็นไหมรสชาติมันเป็นยังไงเหมือนกวางตุ้งไหม
ก็โอเคนะพี่ธรรมดามากคือคือเหมือนปกติอะ
อืม
เหมือนวางดุ้งอะเนาะ
เนาะไม่เหมือนกวางตุ้งอ่ะพี่ว่า
อืม อืม
กินครั้งแรก
อืม
อร่อยเลย
อืม
อืม
กินข้าวเที่ยงจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้กี่โมง
แดดมาแล้ว
เฮ้ยนาฬิกาตาย
กี่โมงจะมีคนมารับเราไหม
นาฬิกาอยู่ที่เดิม เนาะ
เราต้องกลับก่อนสามโมงนะ
เมื่อกี้ยังปกติอยู่เลย
อืม
นาฬิกาเจ๊งกระบงแล้วเพื่อนๆเอ้ย
อร่อยพอกินได้เนาะ
อร่อยจ้ะพี่
อืม อร่อยมากทำเซ็ตกะละมังหนึ่งสามีบอกโอ้ ตอนบ่ายจะกินสปาเกตตี้ได้ไหมบอกกินได้กินตอนเย็นๆอีกรอบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจะทำสปาเกตตี้ขอกินสปาเกตตี้ลาวก่อน
อืม แกกินไหม
<laughs> อืม
อืม แกกินซีฟู้ดไหมแฟนพี่
ก็ไม่ค่อยกินจ้ะ
อืมแฟนหนูก็ไม่กิน ซีฟู้ดอ่ะไม่กิน
จะเป็นแบบปวดอันเนี้ย มันมันมีกรดอันนี้เยอะกินไม่ได้
อืม
พี่ก็เป็นไม่ไม่กินเยอะ
อืม
แพ้กุ้งเนี่ยอืมแพ้กุ้งแพ้อาหารทะเล
อืม อืม อืม
อืม
อืม แฟนหนูก็เป็น
พี่น่ะกินแล้วเป็นลมพิษเป็นอะไรเนี่ยกุ้ง
อืม
แต่กินนิดนึงได้
อืม พี่ต้องทำให้มันสุกๆหรือเปล่าบางทีมันมีสารอะไรนะ
ไอ้มันแพ้ไอ้นี่ไงแพ้ไอ้เราเป็นคนอะไรนะเลือดกรุ๊ป คนเลือดกรุ๊ปบีน่ะ
อืม
มันแพ้ที่ที่เลือดเหมือนมันเป็นเหมือนแมลงชนิดหนึ่งเนี่ยเนาะอาหารทะเลน่ะ
อืม ไอโฟน
อืม
ไอโฟน ฮัลโหลพี่บัว
<laughs>
ได้ยินไหม
แซ่บ
ตอนนี้อยู่ปิกนิกอยู่ป่ากระเทียมป่าได้จ้ะมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อแซ่บหลายพี่น้อง
พี่ต้อมมาเด้อเอาอะไรนะพี่ต้อมแกทำอะไรนะเมื่อกี้
อะไรอะไรอืม
ปอเปี๊ยะ มาเด้อพี่ต้อมเอาปอเปี๊ยะมาฝากหน่อย
<laughs> พี่น้องป้องไปมาเด้อจะเด้อ <laughs> อืม คือได้บรรยากาศแต่เราสองคนอืมเนาะ
โต๊ะนี้โต๊ะนี้โต๊ะใหญ่มาก
สุดยอด
โต๊ะโต๊ะกินข้าวเราโต๊ะปิกนิกใหญ่มากเพื่อนๆ
อืม <laughs> ไข่ต้มก็แซ่บทุกคนเอ้ย
อืม
อืม
ลมเย็นดี เออแปลกเนอะวันนี้หนูห่อกับข้าวหนูไม่เอาช้อนกับส้อมมา
อืมเต็งรีบ
อืม
พี่โทรไปเต็ง รีบมาเลยเต็งกำลังทำอยู่หรือเปล่า
อืม แม่หนูทำพร้อมแล้วนะ
อืม
แต่ลืม แม่แม่หนูแพ็คหมดแล้วเนี่ยแพ็คหมดแล้วเนี่ย
อืม
แค่ลืมช้อนส้อมอย่างเดียว นี่หอมใหญ่
อืม
ครับ
กินตอนเย็นที่บ้านไม่เป็นไร เอาผู้บ่าวผู้ไม่จอดรับเรา
<laughs> ขับผ่านเลยอ่ะ
อร่อยและอิ่มมากๆทุกคน ขอตัวปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะยาวทุกคนนี่จะอร่อยมากขอตัวกินต่อจ้ะ ลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนนะคะน้อง สาวสุรินทร์ Life in Germany แล้วก็ช่องฝนนี่ Happy Lifestyle ด้วยนะคะลาไปก่อนบ๊ายบาย
บาย
<laughs>